ท่านผู้ชมครับถ้าหากพูดถึงอัฐิหรือว่าเถ้ากระดูกของมนุษย์นั้นก็เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่เรามักจะเก็บไว้ให้ลูกหลานเพื่อเป็นการระลึกถึงการมีชีวิตอยู่ของบุคคลนั้นๆสิ่งเหล่านี้ถ้าพูดแล้วก็เป็นเรื่องลึกลับน่ากลัวสำหรับใครหลายคนนะครับแต่สำหรับชายคนหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามเขานำเถ้ากระดูกหรือว่าอัฐิของคนนั้นมาปลูกต้นไม้กว่าล้านต้นเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรและทำอย่างไรล่า The Story ช่วงนี้ครับ ควันที่ลอยเหนือปล่องเมรุ เปลวไฟที่เผาร่างจนเหลือเพียงเถ้าธุลีนี้ นี่คือสิ่งสุดท้ายของชีวิต และสังขารมนุษย์ ที่จะสูญสลายหายไปตามวันเวลา หลายครอบครัวนำกระดูกไปประกอบพิธีตามความเชื่อ เช่นลอยอังคารหรือฝังดิน แต่กับครูยศเหล่าอัน ชายวัยเกษียณท่านนี้ เถ้าถ่านอัฐิ กลับเป็นสิ่งมีค่ามากกว่านั้น เขาจึงสะสมอัฐิของคนตายเอาไว้เป็นจำนวนมาก
พ.ศ. 2520 กว่าๆเนี่ยผมเดินผ่านลำน้ำชี ตอนนั้นเนี่ยลำน้ำเนี่ยมันแห้ง ความเชื่อของพี่น้องที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำชีนี่ คือคนส่วนมากจะนำเอาเถ้าถ่านอัฐิผู้วายชนเนี่ยไปโปรยลงในแม่น้ำปีนั้นเนี่ยมันแห้งแล้งแล้วก็สามารถเดินผ่านได้ ตัวผมเองนี่ก็เดินผ่านลำน้ำชีไปก็เห็นกองเถ้ากระดูก เห็นอัฐิต่างๆลอยอยู่ตามแม่น้ำบ้างจมอยู่ก้นแม่น้ำบ้างทั้งๆที่มันตื้นเขิน หม้อไหถุงปุ๋ยเศษพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยมันเห็นแล้วเนี่ยเกิดภาพอุจจาตา ผมก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราเอา เถ้าถ่านอัฐิไปทำประโยชน์อย่างอื่น เช่นเอาไปปลูกต้นไม้ ให้ผู้วายชนนี่มันจะไม่มีประโยชน์กว่าหรือ
แต่แนวคิดที่จะเปลี่ยนโลกของครูยศ กลับถูกมองว่าแปลก เพราะเป็นสิ่งที่ขัดกับความเชื่อของชาวบ้าน ในตอนนั้น เขาต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนบ้า ที่นำกระดูกของคนตายมาปลูกต้นไม้
โอ้มองน่ากลัวมากเลยหาว่าครูยศเป็นบ้า จะเอาผีสางคางแดงเอาวิญญาณมาห้อยโหนอยู่ตามป่าตามต้นไม้นี่มันจะได้ไปเกิดที่ไหนสักทีแล้วคนก็กลัวด้วยไม่เอาไม่เอาชาวบ้านส่วนมากก็จะคิดอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงแนวคิดคนเนี่ยต้องใช้เวลาอย่าง พูดง่ายๆว่าเกือบ100 ปีกว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดของคนได้
ต้นยางนา อายุกว่า 40 ปี ที่สูงตระหง่านอยู่นี้ คือต้นไม้ที่เกิดจากเถ้าอัฐิของหลวงปู่บุญ ปัญญาสาโร สมภารตาบอด ผู้เลี้ยงดูครูยศมาตั้งแต่เยาว์วัย
ต้นยางนา ซึ่งปลูกด้วยเถ้าถ่านอัฐิของหลวงพ่อบุญปัญญาสาโร ท่านเป็นพระ คือท่านบวชพระแต่ว่าตาท่านบอดทั้งสองข้าง ผมก็ไป ดูแลอุปถากท่านเป็นเด็กวัดคือว่าเป็นไปดูแลหลวงตาเนื่องจากว่าพ่อแม่มีบุตรหลายคน ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนดูแลส่งเสียเล่าเรียนจน มีความเป็นครูยศจนถึงวันนี้ เมื่อท่านถึง มรณภาพ ผมก็ได้นำเถ้าถ่านอัฐิของท่านเนี่ย มาปลูกต้นไม้ให้กับท่าน
กว่า 40 ปี ที่ครูยศต้องอยู่ร่วมและคลุกคลีกับเถ้าอัฐิของผู้วายชน แน่นอนว่ามักจะมีเรื่องราวที่ตัวเขาเองยังไม่สามารถหาคำตอบได้
ผมทำงานหนักมันอาจจะหูผมอาจจะแว่วไปก็ได้คือผมนำเถ้าถ่านอัฐิ ไปปลูกที่วัดป่าโรจนธรรมเถ้าถ่านอัฐินั้นก็เป็นของนักการเมืองใหญ่ ผู้นำมวลชนทั้งม็อบหลายๆเลยที่ท่านเสียชีวิตไป แม้กระทั่ง นักการเมืองฝ่ายค้านที่มีฝีปากเอกนั่นแหละ ญาติท่านก็นำเถ้าถ่านอัฐิมาปลูก วันนั้นเนี่ยผม ได้นำเถ้าถ่านอัฐิยอดนักพูดนักปราศัยมารวมกันประมาณไม่ต่ำกว่า 5 6 7 ราย ปลูกให้พร้อมกันในวันนั้นเลยตกประมาณตีสองตีสามเนี่ยมันเหมือนมีคนคุยกัน หูผมได้ยินเหมือนเสียงคุยกัน เสียงคุยกันเสียงดังเลย ก็ด้วยความแปลกใจก็เลยลุกขึ้นมาดูว่าเอ๊ะ พระทำไมปกติแล้วท่านก็จำวัด แล้วก็กุฏิก็อยู่ห่างกัน ผมก็เดินมาสำรวจผลปรากฏว่าพระก็จำวัดเงียบไม่มีรูปใดที่จะตื่นไม่มีอะไรเลย ผมก็เลยสงสัยว่าโอ้หรือว่าเรารวมเอา เถ้าถ่านอัฐิของท่านผู้มีความรู้ความสามารถท่านผู้มี ฝีปากเอกมารวมกันนั่นแหละทำให้ผมนั่นแหละตั้งแต่ทำโครงการมามีครั้งเดียวเนี่ยทำให้ผมหูแว่วว่าได้ยินเหมือนกับมีคนปราศัยมีคนพูด
แม้ว่าจะพบเจอเรื่องราวประหลาด แต่ถึงกระนั้นเอง สิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความตั้งใจของเขาได้
วิธีตามความเชื่อนี่ก็ไม่มากอะไรเวลาจะนำเถ้าถ่านอัฐิไปปลูกเราก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธี สวด อย่างน้อยมา บังสุกุลให้กับเถ้าถ่านอัฐิ เป็นการให้กำลังใจญาติผู้วายชน เป็นการส่งบุญให้กับ ผู้วายชนให้ไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า เราจะทำให้สมเกียรติเลยนิมนต์พระมาเหมือนกับเราทำพิธีศพทั่วไปนั่นแหละแต่จะใช้ ระยะเวลาสั้นๆไม่มากมายอะไร
หลังจากการฌาปนกิจเสร็จพิธี ชาวบ้านที่ต้องการจะนำเถ้าอัฐิมาปลูกต้นไม้ ก็จะนำมามอบให้ที่หอเก็บเถ้ากระดูก ที่มีมากกว่า 500 แห่งทั่วจังหวัดมหาสารคาม และทันทีที่สะสมเถ้าอัฐิของผู้วายชนได้จำนวนหนึ่ง ครูยศ ก็จะนำมาปลูกต้นไม้ โดยจะขุดหลุมลึกลงไปกว่า 50 เซนติเมตร เมื่อเตรียมดิน โดยผสมกับปุ๋ยคอก แล้วก็จะนำเถ้าถ่านอัฐิของผู้วายชนไปผสมอีกครั้ง เพื่อให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ จากต้นกล้าสู่ป่าใหญ่ ต้นไม้ที่เกิดจากเถ้ากระดูกกว่า 2 ล้านต้น ได้เจริญงอกงาม สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พื้นที่ราบสูงของภาคอีสาน และในปัจจุบันนี้ แนวคิดของครูยศ ก็ได้ถูกส่งต่อสู่เยาวชนรุ่นหลัง ให้หันมาใส่ใจทรัพยากรทางธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โดยยึดหลักพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
สำหรับการสะสมเถ้าถ่านอัฐิผู้วายชนนี่ทำให้ผมนี่เกิดอนุสติ เกิดหลักธรรมสอนใจตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องตายเราตายแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ ก่อนที่เราจะตายก็ดีหรือว่าเราตายไปแล้วก็ดีเนี่ยเราจะทำคุณประโยชน์อะไรให้แก่ชาติให้แก่แผ่นดินเกิดของเราบ้าง สิ่งที่คุณรักและหวงแหนที่สุดคือร่างกายของคุณนี่แหละถ้ามันเป็นเถ้าถ่านมันเป็นอัฐิแล้วนี่เอามาทำคุณประโยชน์ให้กับโลกให้กับแผ่นดินโดยเอานำมาปลูกต้นไม้นี่ ก็ยังดีแต่หลักลึกๆจริงๆก็คือว่าโครงการผมนี่คือ มันเป็นเพียงกุศโลบาย อย่างหนึ่งเท่านั้นที่อยากจะให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่หันมาเอาใจใส่ดูแลรักษา สิ่งแวดล้อมอย่าพึ่งถึงกับให้กับตัวตายเลย
การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความไม่แน่นอนของชีวิตนี้ อาจทำให้เรามองเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะสุดท้ายแล้ว เราก็กลายเป็นเพียงเถ้าธุลี ที่ลอยลิ่วไปตามกระแสลม และจมลงสู่พื้นดิน ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะมาสร้างประโยชน์คืนสู่ธรรมชาติ คืนความงดงามให้กับผืนดิน ทั้งนี้ก็เพื่อลูกหลานจะได้มีอากาศที่ดีมีทรัพยากรไว้ใช้ตลอดไป นั่นเองครับ เมื่อบ้านหลังสุดท้ายของคนตาย กลายมาเป็นบ้านหลังใหม่ของคนเป็น นักสะสมท่านนี้ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร ล่า The Story ช่วงหน้าครับ